ดูกกต.มาท้อมากเลยใช่ครับผมก็ท้อเหมือนกันครับ ท้อกับระบบความยุติธรรมในประเทศนี้ครับไม่ได้ขออะไรมากเลยครับขอให้เลือกเราไปโหวตแล้วก็ไปนับดิครับนับให้มันถูก นับให้มันถูกแค่นั้นเองฮะนี่รอมา7วันแล้วนะนี่รอมาเท่าไหร่5วันแล้วครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์5วันแล้วครับยังประกาศไม่ได้เลยครับว่าสสแต่ละเขตแต่ละคนได้ คะแนนเท่าไหร่ ผมก็งงเหมือนกันฮะ เลือกแบงค์ทั้งบ้านขอบพระคุณมากครับ ก็จะเอาผลงานมาฝากนะครับแล้วก็ เลือกที่เลือกพี่แบงค์ทั้งบ้านนี่มีปัญหาอะไรโทรแจ้งเบอร์แจ้งไลน์มาได้นะครับ ร้องเรียนอะไรแจ้งเบอร์แจ้งไลน์นะครับการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดที่เคยมีมามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับเลือกตั้งครั้งนี้สกปรกที่เคยมีมาใช่ครับ กกต.เละโอเคครับแน่นอนฮะ พูดออกไมค์ด้วยเหรอใช่ครับ พูดออกไมค์เลยครับจะให้รู้ครับ กกต.ครั้งนี้จัดเลือกตั้งได้ เละเทะมากถูกต้องครับ ลูกทุ่งมาแล้ว
รอ
ไม่ใช่ผมเล่นนะ อันนี้คืออะไรเหรอครับเสียงตามสายเหรอ
Yes sir.
Tap to turn on low power ไม่ได้ เอามาไงเนี่ย ไอ้ดอมอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย แกงว่ะ
ครับ เนี่ยผมจำได้เขาบอกว่า พรรคแดงเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนเลือกตั้งเขาบอกว่าเลือกส้มไปได้อนุทินนี่ไงเลือกแดงไปได้อนุทิน นี่ชัวร์ๆเลย เลือกส้มไปส้มไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับอนุทินนะฮะแต่เลือกแดงไปเด็ดแดงร่วมรัฐบาลกับอนุทิน และแก้ตัวไม่ได้ด้วย ก็เพิ่งไปจับกันมานี่ไง เฮ้ย สู้แถวบ้านผมไม่ได้เลยแถวบ้านผมจะมีสุเหร่า6 โมงแล้วมีสุเหร่า มาไงเนี่ย
พี่บอสเต้นหน่อยค่ะ
<laughs>
อ่ะ
นี่ เต้นแอโรบิก เต้นหน่อย ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะเต้นเดี๋ยว ขอประกาศก่อนครับขอประกาศก่อน คนข้างๆมันมากใช่ครับใช่